สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวัน ประจำวันที่ 13 ธันวาคม กับดิฉันบุญธิดารุ่งอุดมสินสกุล เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ เมื่อวานนี้สหภาพแรงงานนักบินเถาหยวน ออกแถลงการว่ารายได้ของนักบินสายการบิน EVA Air น้อยกว่าสายการบินอื่นๆ ส่งผลให้นักบินลาออกอย่างต่อเนื่อง และกังวลว่าการจ้างนักบินต่างชาติ จะส่งผลต่อความปลอดภัยในการบิน ในที่ประชุมตัวแทนนักบิน ผ่านมติให้จัดการลงคะแนนเสียง เพื่อตัดสินใจว่าจะนัดหยุดงานหรือไม่ภายใน 2 สัปดาห์
นักบินถือกระเป๋าติดริบบิ้นสีเหลืองเขียนว่าเราต้องการเพิ่มเงินเดือน ซึ่งเมื่อเร็วนี้สหภาพนักบินนครเทาหยวนได้จัดการประชุมตัวแทนสมาชิก โดยมีมติเป็นเอกฉันท์ให้จัดการลงคะแนนเสียง เพื่อนัดหยุดงานยื่น2ข้อเรียกร้องต่อนายจ้าง ได้แก่ปีค.ศ. 2022 บริษัททำกำไรถึง 23,500 ล้านเหรียญไต้หวัน แต่นักบินกลับมีรายได้ลดลง 10% และการรับนักบินต่างชาติหลังนักบินไต้หวันลาออกทำให้เกิดความกังวลต่อความปลอดภัยการบิน แต่ก็ไม่รับคำตอบจากนายจ้าง จึงมีมติเริ่มกระบวนการเตรียมการนัดหยุดงานตามกฎหมาย
必须要用一个罢工这样的激烈、极激烈的手段，来让社会大众去正视这个问题。
สหภาพนักบินชี้ว่าเงินเบี้ยเลี้ยงของสายการบินอื่นๆสูงกว่า EVA Air ส่งผลให้เงินเดือนของ EVA Air ยังตามหลังสายการบินอื่นสหภาพนักบินมุ่งประเด็นไปที่เงื่อนไขเงินเดือนและการคุ้มครองนักบินสัญชาติไต้หวันโดยตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ได้ยื่นเรื่องขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาทไปยังกองแรงงานนครเถาหยวนตามระเบียบว่าด้วยการแก้ไขข้อพิพาทแรงงานแต่หลังจากไกล่เกลี่ย3ครั้งก็ยังไม่สามารถตกลงกันได้
双方没有达成共识的原因，主要是针对调薪的幅度。
EVA Air ได้ออกแถลงการต่อกรณีดังกล่าวสายการบินมีการปรับขึ้นเงินเดือนทุกปียกเว้นปี 2021 ที่มีการระบาดของโควิด -19 เท่านั้นยกตัวอย่างรายได้ของกัปตันที่มีการปรับขึ้นเกือบ 100,000 เหรียญไต้หวันในช่วงระหว่างปีค.ศ. 2015 ถึง 2023
คุณผู้ชมคะพลุปีใหม่ของอาคารไทเป 101 ในปีนี้เป็นพลุในธีมโลกแห่งสีสัน ซึ่งเป็นปีแรกที่ร่วมมือกับผู้ผลิตพลุของญี่ปุ่น ฉลองปีใหม่ไทเปที่เต็มไปด้วยสีสันตระการตา อาคารไทเป 101 เปิดตัวคลิปวิดีโอจำลองการยิงพลุฉลองปีใหม่ของอาคารไทเป 101 ความยาว 60 วินาที ปีนี้จุดพลุนานเท่ากับปีที่แล้ว 5 นาที 16,000 นัด นอกจากจุดพลุจาก 4 มุมของอาคารไทเป 101 แล้ว ยังมีเอฟเฟกต์พิเศษพลุ 360 องศา พลุหลากสีสัน layer หลายชั้น และดนตรีประกอบจัดโชว์พลุฉลองปีใหม่สุดอลังการหลังผ่านพ้นโควิด และคาดว่าช่วงเขาดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ จะดึงดูดนักท่องเที่ยวหลายล้านคน และสร้างโอกาสทางธุรกิจถึง 1,000 ล้านเหรียญ ในไต้หวันมีชาวต่างชาติมากกว่า 1 ล้านคน ต่างมีปัญหาทางด้านภาษา ทั้งเรื่องการทำงานหรือแม้แต่การใช้บริการสถานพยาบาล ซึ่งต้องการความช่วยเหลือในด้านล่ามแปลภาษา เมื่อเร็วๆนี้สภานิติบัญญัติจัดประชุมเรียกผู้เชี่ยวชาญและหน่วยงานต่างๆ เพื่อหารือเกี่ยวกับระบบล่ามและการฝึกอบรม
ชาวต่างชาติผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่และแรงงานต่างชาติในไต้หวันมีจำนวนทะลุ1 ล้านคนแล้ว เมื่อต้องเผชิญกับกรณีพิพาทจำเป็นต้องมีล่ามให้การช่วยเหลือ แต่ตอนนี้การอบรมและมาตรฐานรับรองหน่วยงานต่างๆเป็นผู้ดำเนินการเอง องค์กรภาคประชาสังคมชี้ว่าสิ่งนี้ทำให้ล่ามมืออาชีพมีระดับแตกต่างกัน แนะให้รัฐบาลสร้างระบบรับรองมาตรฐานเดียวกัน
应该有这个认证的办法啊，有这个认证的办法，让他们可以有好的专业的能力跟这个证书。然后还有一个退场机制的问题，必须要让这个素行不良的，或者是专业度不足的，有曾经被投诉过的这个通译啊，或者是翻译，有被退场的机制。
เพื่อปกป้องสิทธิประโยชน์ของผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่และแรงงานต่างชาติสภานิติบัญญัติไต้หวันร่วมกับผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการและหน่วยงานของรัฐจัดประชาพิจารณ์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วภาคประชาสังคมเสนอแนะหลายประเด็นเกี่ยวกับระบบฝึกอบรมและการรับรองโดยเห็นว่าควรจะตั้งหน่วยงานพิเศษขึ้นมาดูแล
尤其内政部、警政署跟移民署在做这个，它本身就是司法警察跟准司法警察，这怎么可以去培训司法通译呢？麻烦啊，还是专业的，还是交给专家去做了。
ในการทำประชาพิจารณ์ทุกหน่วยงานล้วนสนับสนุนการจัดตั้งระบบรับรองมาตรฐานล่ามแบบครบวงจร ส่วนกรณีการสร้างฐานข้อมูลวิชาชีพนั้นสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองชี้ว่าสภาบริหารได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยจัดการเรื่องนี้โดยแบ่งระดับความสามารถเป็นคลังข้อมูลล่ามทำให้การแปลของล่ามสองภาษาเป็นไปอย่างราบรื่นยิ่งขึ้นและคิดค่าธรรมเนียมตามระดับความเป็นมืออาชีพเพื่อให้เป็นระบบมากขึ้น
หลังจากผ่านไป 18 ปี ไต้หวันมีผู้เสียชีวิตจากโรคมาลาเรียเพิ่มอีกราย เป็นชายที่เดินทางไปไนจีเรีย เสียชีวิตหลังจากกลับไต้หวันได้ 6 วัน นอกจากนี้ยังพบคนหนุ่มสาวในช่วงอายุ 20-30 ปี เสียชีวิตด้วยโรคแทรกซ้อนรุนแรง จากการติดเชื้อทั้งโควิด-19 และไข้หวัดใหญ่ โควิด-19 และไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ยังคงแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีผู้เสียชีวิตจากโควิด-19 34 ราย ซึ่งสูงที่สุดในรอบ 5 สัปดาห์ อายุน้อยที่สุดคือชายวัย 20 ปีเศษ และมีผู้เสียชีวิตจากไข้หวัดใหญ่ 3 ราย นอกจากนี้ไต้หวันมีผู้เสียชีวิตจากโรคมาลาเรีย รายแรกในรอบ 18 ปี เป็นชายอายุ 50 ปี ที่เดินทางไปไนจีเรียเมื่อปลายเดือนตุลาคม แต่ไม่ได้รับประทานยาป้องกันโรคมาลาเรีย หลังจากกลับมาถึงไต้หวันได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคมาลาเรีย และเสียชีวิตใน 6 วันต่อมา ช่วงนี้จำนวนผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B ก็เพิ่มขึ้นอีก อาจต่อเนื่องไปถึงช่วงตรุษจีน คุณผู้ชมคะ แพทย์ผิวหนังเตือน ช่วงฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาว เป็นช่วงเวลาที่เกิดโรคผิวหนังอักเสบได้ง่าย จึงเตือนประชาชนให้ระมัดระวังในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ย้อมผม เพื่อหลีกเลี่ยงอาการแพ้ นอกจากนี้ผู้ที่มีอาการบาดเจ็บที่ศีรษะ คอ ใบหน้า โรคไตหรือโรคเลือด ไม่ควรใช้ผลิตภัณฑ์ย้อมผม
เพื่อต้อนรับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง หลายคนจึงตั้งใจย้อมผมเพื่อปรับเปลี่ยนลุคแต่ไม่ว่าจะย้อมผมสีใดก็ตาม ต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยด้วย ควรใช้ความพิถีพิถันในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ จะได้ไม่เสียทั้งเงินเสียทั้งสุขภาพ แพทย์ผิวหนังเผยว่าการย้อมผมนอกจากจะเสี่ยงทำให้เกิดอาการแพ้บนหนังศีรษะและใบหน้าแล้ว ผู้ป่วยบางรายยังมาพบแพทย์ด้วยอาการเป็นผื่นลุกลามทั่วร่างกายด้วยนอกจากนี้ฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวยังเป็นช่วงที่โรคผิวหนังมักกำเริบ ดังนั้นจึงแนะนำว่าก่อนย้อมผมควรทดสอบน้ำยากับผิวหนังเป็นเวลา 48 ชั่วโมง
我们染发的染发剂要引发过敏的反应，它不是立即性的，它并不是说我现在测试之后可能1小时就出现反应。通常我们皮肤要出现这种过敏的状态，需要48小时到72小时。
สำหรับผู้ที่เคยมีอาการแพ้หรือมีอาการไม่พึงประสงค์หลังจากการย้อมผม เช่นผิวหนังอักเสบบริเวณศีรษะคอและใบหน้า ตลอดจนผู้ป่วยโรคไตที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเลือด แนะนำให้หลีกเลี่ยงการย้อมผม ขณะเดียวกันประชาชนควรเลือกผลิตภัณฑ์ย้อมผมที่เชื่อถือได้ ทั้งนี้เพื่อหลีกเลี่ยงน้ำยาย้อมผมที่ปนเปื้อนโลหะหนัก
ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของขบวนรถไฟธีมคริสต์มาสที่โคลัมเบีย แล้วอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ